สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านใน channel ขวัญลามาเซียครับเจอกันในวันพุธที่ 2 กรกฎาคม 2568 ติดตามข่าวสารของบาร์เซโลนากันนะครับก็ประโคมข่าวกันมาซะดิบดีว่าวันที่ 1 จะมีนั่นจะมีนี่เกิดขึ้นปรากฏว่าเงียบกริบเลยแต่วันนี้มีข่าวดีด้วยนะเพราะสื่อสเปนเนี่ยยืนยันนะครับว่าบาร์ซ่าได้ทำการปรับความเข้าใจกับเอเย่นส่วนตัวของนิโก้วิลเลียมส์เป็นที่เรียบร้อยนะหลังจากที่ติดไอ้เรื่องของการการันตีการลงทะเบียนนะอย่างที่เล่าไปเมื่อวานนะครับก็นะดีลนี้เนี่ยยังคงดำเนินไปในทิศทางที่ถูกต้องแล้วก็อาจจะมีการ ขยับวันในการจ่ายค่าฉีกสัญญาแต่ว่าเขาเชื่อว่าน่าจะเกิดขึ้นภายในสัปดาห์นี้เดี๋ยวเรามาฟังข่าวกันนะแล้วก็มีดีลอื่นๆนะครับอันซูฟาตินะก็ย้ายไปอยู่กับ RS โมนาโกเรียบร้อยแล้วก็มีการประกาศโปรแกรมการแข่งขันของศึกลาลีกาสเปนออกมาแล้วด้วยเดี๋ยวเรามาดูภาพรวมกันนะครับแล้วก็เรื่องของลามีนยามาลนะเห็นข่าวบอกว่าขอให้สโมสรเนี่ยชะลอการเปิดตัวพร้อมกับเสื้อหมายเลข10ออกไปก่อนนะคืออยากจะให้ ครบอายุ 18 ปีนะในวันที่ 13 กรกฎาคมนะครับวันนี้รวมข่าวมาให้หมดฝากกดไลค์ขอกดไลค์คนละ1ไลค์แล้วก็อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับฝากสปอนเซอร์ก่อนครับใครที่อยากจะใช้บริการเรื่องของรถยนต์ครับนี่ไปที่นี่เลยนะอยู่ละแวกใกล้เคียงเนี่ยก็อย่าลืมนะไปใช้บริการกันได้นะครับกัปตัน Wash and Garage ครับอยู่ซอยสายไหม 56 ล้างรถเคลือบแก้วติดฟิล์มฟิล์มกรองแสงฟิล์มใสนะเคลือบสีเปลี่ยนสีรถอบโอโซนนะคือมีทุกอย่างเลยแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขามีโปรโมชั่นใครที่อยากจะเคลือบกราฟินครับเหลือ 7,900 บาทจากราคาเต็ม 13,900 นะครับก็ลดการเกิดรอยคงทนลดการเกาะตัวเวลาเราขับรถเร็วๆเนี่ยก้อนหินนะมันกระดอนมาเนี่ยมันจะไม่เป็นรอยนะครับก็ขอฝากเพื่อนๆด้วยนะโทรไปสอบถามได้ 0646354525 เจ้าของร้านเนี่ยเขาเป็นแฟนบาร์ซ่าเหมือนกันนะครับแล้วก็โทรศัพท์มือถือครับ HMD ผู้ผลิตโทรศัพท์มือถือโนเกียรายเดียวรายใหญ่ที่สุดของยุโรปมุ่งสู่ปีที่ 9 มาตรฐานยุโรปทนทานไว้ใจได้ในราคาประหยัดครับมีหลายรุ่นเลยนะเคส 5G จอสวยใจละลายแรงไม่มีกักบาร์ซ่าฟิวชั่นมาพร้อมกับเคสลายเซ็นนักเตะแล้วก็บาร์ซ่า3210 นะครับสามารถดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ hmd.com หรือว่าเข้าไปดูที่แฟนเพจ Facebook ก็ได้ใครที่อุดหนุนแล้วอย่าลืมถ่ายนะมาให้ผมด้วยจะได้ส่ง feedback กลับไปหาลูกค้านะครับผมแล้วก็นะใครที่อยากจะหน้าใส นี่นะตัวนี้เลยครับครีมกินเสงเซล่าใส่ใจกับทุกผิวหน้านะครับอย่าปล่อยให้การนอนดึกมากระทบกับผิวหน้าเราช่วยบำรุงเหนือกว่ากับเซล่าครีมโสมสกัด8ชนิดใช้ได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนด้วยลดปัญหาสิวรวมถึงรอยด่างดำที่เกิดจากสิวสนใจสั่งซื้อครับทุกช่องทางนะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้ด้านล่างนี่ผมก็ใช้มาหลายเดือนแล้วนะครับบอกเลยว่าของดี นะเนี่ยน่าจะใส นะครับผมใครที่แบบไม่ค่อยมีเวลาดูแลเนี่ยเอาครีมตัวนี้ไปใช้นะกดซื้อได้เลยก็ฝากด้วยนี่เป็นของเพื่อนที่รู้จักกันนะครับแล้วก็ประกันจากคุณแมนนะใครอยากซื้อประกันชีวิตประกันรถยนต์ประกันสุขภาพสแกน QR Code ให้คุณแมนช่วยดูแลได้เลยนะครับ เรื่องแรกของเรานะก็โปรแกรมของลาลีกาครับได้มีการประกาศออกมานัดแรกของฤดูกาลครับเราจะบุกไปเยือนมายอร์กานี่ก็ต้องบอกเพื่อนๆนะเผื่อจะสงสัยนะครับบางคนอาจจะไม่ได้ตามข่าว3เกมแรกของซีซั่นบาร์ซ่าได้มีการยื่นเรื่องขอทางลาลีกาครับว่าขอเตะเป็นเกมเยือนทั้ง3นัดเลยนะก็จะมีการเยือนมายอร์กาเยือนเลบันเต้แล้วก็เยือนราโยบาเยกาโนเนื่องจาก คำนวณแล้วว่าสนามคัมนูเนี่ยจะกลับมาเปิดใช้งานได้แบบ อย่างจริงๆจังๆเนี่ยในช่วงเดือนกันยายนพอจบ matchday ที่3อ่ะมันจะมีโปรแกรมทีมชาติเข้ามาคั่นนะครับเนี่ยเราจะเห็นว่า นัด3เตะวันที่31สิงหาคมส่วนนัดที่4เนี่ยมันจะเตะในวันที่14กันยายนนะก็พักเนี่ยไป2สัปดาห์แล้วบาร์ซ่าก็จะประเดิมนัดแรกของเกมลีกที่คัมนูก็คือการเจอกับบาเลนเซีย นะครับไม่ต้อง ตกใจนะหลายคนบอกเฮ้ยจัดโปรแกรมยังไงเนี่ยโหทำไมออกไปเยือน3นัดติดเลยคือสโมสรเป็นฝ่ายขอนะคือข่าวตอนแรกบอกว่าขอไป4นัดด้วยซ้ำแต่ว่าลาลิก้าบอกว่าโอ้โหเยอะเกินนะให้3นัดละกันนี่นะครับก็ตามที่ขึ้นอยู่นี้เลย นะมาดูคู่แข่งกันหน่อยเป็นยังไงบ้างนะครับนัดแรก เรอัลมาดริดครับก็จะเล่นในซานติโกเบดาเบลนะเจอกับโอซาซูน่า ส่วนแอตเลติโกมาดริดเนี่ยจะบุกไปเยือนเอสปันยอน นะครับ week แรกเนี่ยยังไม่มีเกมคู่ใหญ่นะเกมบิ๊กแมตช์ ถ้าเกิดเอาเรื่องชื่อชั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นบาเลนเซียกับโซเซดัด นะครับแล้วก็ แอตเลติกบิลเบากับเซบีย่าอันนี้น่าจะเป็นเกมใหญ่ นะส่วนเอลกลาซิโก้ครับ ก็ confirm มาแล้วทั้ง 2 นัดเย่าเยือนนะ leg แรกครับเตะที่ซานติโกเบดาเบลก่อน 26 ตุลาคมปีนี้ นะส่วน leg 2ครับเตะวันที่ 10 พฤษภาคมปีหน้า นะที่คัมป์นู นะครับก็ใครอยากจะไปทัวร์ใครแบบเตรียมเงินไว้แล้วเนี่ยรอนัดนี้เลยนะ 10 พฤษภาคมเนี่ยจดโปรแกรมเอาไว้ให้ดีนะครับลางานล่วงหน้าเอาไว้เลย นะนี่ผมอาจจะจัดทัวร์ในเกมนี้แล้วเดี๋ยวเราจะไปถล่มคัมป์นูกัน นะครับอ่ะทีนี้เรามาดูเรื่องข่าวสลักสำคัญของบาร์ซ่านะนิโก้วิลเลียมส์นะครับก็ขึ้นหน้าหนึ่งของ Diario Sport ในเช้าวันนี้นะ confirm ครับว่าได้มีการปรับความเข้าใจกับเฟลิกซ์ตันตาเอเย่นส่วนตัวของนิโก้แล้วนะก็เล่าเท้าความแบบสั้นๆเมื่อวานอย่างที่บอกไปว่าฝั่งของเอเย่นเนี่ยเหมือนมีการกลับคำพูดนะครับอยากจะให้บาร์ซ่าลงแบบเป็นลายลักษณ์อักษร ว่าจะ ลงทะเบียน นิโก้ได้แน่นอนก่อนในวันที่ 15 สิงหาคมหรือก็คือก่อนเปิดซีซั่น ถ้าเกิดบาร์ซ่าทำไม่ได้จะต้องอนุญาตให้นิโก้ย้ายทีมได้แบบ free agent ซึ่งในมุมสโมสรเนี่ย ไม่เห็นด้วยเพราะมองว่ามันเป็นการแบบเอาเปรียบจนเกินไปแม้จะมั่นใจว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยจะลงทะเบียนกับนิโก้ได้ก็ตามแต่คือถ้าเกิดมันมีแบบอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยเท่ากับคุณต้องเสียนักเตะไปแบบฟรีๆโดยที่ไม่ได้อะไรตอบแทนกลับมาเลยนะมันก็จะเป็นการขาดทุนแบบย่อยยับนะครับทีนี้ ทางฝั่ง อีวานซานอันโตนิโอคนนี้จริงๆถือว่าเป็นนักข่าวน้ำดีนะผมให้เป็นแบบสัก tier 2ค่อนไปทาง tier 1ละกันของสปอร์ตเขาบอกว่า ก็ บอร์ดบริหารของบาร์ซ่าที่นำโดยเดโก้ครับได้มีการพูดคุยเพื่อปรับความเข้าใจนะกับเอเย่นของนิโก้จนในท้ายที่สุดเนี่ยได้บทสรุปครับว่าจะมีการลงลายลักษณ์อักษรเหมือนกันว่าจะให้นิโก้ย้ายทีมได้ถ้าบาร์ซ่าไม่สามารถลงทะเบียนได้ทันก่อนเปิดซีซั่นแต่ จะต้องเป็นการย้ายออกด้วยค่าตัวเทียบเท่ากับที่บาร์ซ่าจ่ายฉีกสัญญาไปให้กับแอตเลติกบิลเบา ก็คือ58ล้านยูโรบวกกับ เงินภาษี PSI อีก4ล้านรวมทั้งหมดเนี่ย62ล้านยูโร นะครับคือ จะไม่ให้ย้ายฟรี นะคือถ้าลงไม่ได้ลงทะเบียนไม่ทันวัน deadline ย้ายได้เลยแต่ต้องมีค่าตัว ผมว่าแฟร์ๆนะ ตรงเนี้ยผมเห็นด้วยที่บาร์ซ่าทำข้อตกลงแบบนี้เพราะว่ามันก็ไม่ได้เสียหาย ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้รับการการันตีไม่เป็นไรเราก็ให้คุณย้ายได้นะแต่ต้องเป็นในแบบที่ว่ามีค่าตัวไม่ใช่ว่าอยู่ๆมึงจะมาแบบย้ายฟรี แบบนั้นเนี่ยสโมสรแม่งพังเลยยับแน่นอน นะย้ายได้แต่ก็ต้องเป็นค่าตัวตามที่ได้จ่ายออกไปผมว่า win-win ทั้งคู่ทุกฝ่ายนะครับซึ่งก็ทำให้ เอเย่นของนิโก้ก็โอเคในส่วนนี้ นะทุกอย่างก็กลับเข้าสู่กระบวนการพูดคุยหลังจากที่มันถูกแบบชะลอออกไปนะครับตอนนี้เนี่ยก็กลับมาเหมือนเดิมแล้วนะแล้วก็ ทางฝั่ง เคราร์ดโรเมโรนะครับสายข่าวของกีกันเตสนะก็ confirm ข้อมูลจากอีวานซานอันโตนิโอของสปอร์ตเหมือนกันนะบอกว่าเป็นไปตามที่สปอร์ตรายงานเลยแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเอกสารในดีลของนิโก้ได้ถูกเตรียมเอาไว้ทั้งหมดแล้วนะครับเขาบอกว่ามีประมาณสัก30หน้าโอ้โห ไปรู้อะไรละเอียดขนาดนั้นว่าเอกสารมีกี่หน้ากี่หน้านะนี่คือแบบถ้าเป็นเรื่องจริงนี่คือมึงสุดยอดแหล่งข่าวเลยนะครับแล้วก็โรเมโรบอกว่าตัวของนิโก้ เป็นฝ่ายผลักดันในดีลนี้เองนะครับก็คือเหมือนกับไปพูดคุยกับเอเย่นของเขาอ่ะบอกว่า นี่แหละการที่บาร์ซ่าเขาแสดงความจริงใจแบบนี้ว่าเขาจะให้ย้ายได้แต่มีค่าตัวก็ถือว่าเป็นการรับประกันในแง่ของการลงทะเบียนแล้ว นะครับแล้วก็โรมาโน่บอกว่า ค่าฉีกสัญญาบาร์ซ่าได้มีการเตรียมเอาไว้เรียบร้อย นะ62ล้านยูโรนะครับแวนกาเดียสื่ออีกเจ้าหนึ่งของสเปนบอกว่าบาร์ซ่าเนี่ยจะมีการจ่ายค่าฉีก ภายในวันศุกร์นี้นะก็ได้มีการเลื่อนออกไปตอนแรกบอกว่าไม่วันที่1ก็วันที่2กรกฎาคมแต่ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าทางลาลิก้าเองเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการประกาศ ขอบเขตของเพดาน ค่าเหนื่อยหรือว่าค่าใช้จ่ายในฤดูกาลใหม่ออกมาด้วยนะก็ทำให้บาร์ซ่าเนี่ยก็อาจจะต้องแบบเลื่อนออกไปอีกสักนิดหนึ่ง นะครับวันศุกร์นี้ก็คือวันที่4กรกฎาคมนะอีกเพียงแค่2วันเท่านั้นนะเพื่อนๆก็อดใจรออีกสักหน่อย นะครับ นักข่าวเนี่ยไปสัมภาษณ์เฟร์นันตอเรสนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่รู้จักกับนิโก้เป็นการส่วนตัวอยู่แล้วนะครับเขาก็สนิทสนมกันในทีมชาติสเปน เฟร์นันบอกว่าผมอยากเล่นกับนิโก้นะผมยังไม่ได้มีการพูดคุยกับเขาผมเนี่ยเคยเจอเขาแต่ว่าพวกเราก็ไม่อยากจะพูดเรื่องของอนาคตอ่ะชัดเจนว่านักเตะชั้นนำทุกคน ต้องการย้ายมาอยู่กับสโมสรที่ดีที่สุด แล้วก็บาร์ซ่าเป็นหนึ่งในนั้นผมก็ไม่รู้นะว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม มันย่อมเป็นผลดีต่อตัวเขาอย่างแน่นอน นะแล้วผมก็คิดว่าการเล่นกับนิโก้เนี่ยมันจะช่วยยกศักยภาพแนวรุกของทีมด้วย ส่วน อนาคตของตัวเขาเองนะของตัวเฟรันเองเนี่ยเขาบอกว่า ผมมองเห็นตัวเองที่บาร์ซ่าผมจะอยู่กับทีมต่อไปแล้วก็ต่อสู้เพื่อแย่งตำแหน่ง <coughs> สภาพร่างกายของผมเนี่ยดีมากๆสภาพจิตใจก็ดีเหมือนกันผมรอคอยแล้วก็กระตือรือร้นที่อยากจะร่วมทีมโดยเร็วที่สุดผมหวังว่าปีนี้มันจะเป็นปีที่ยอดเยี่ยมเหมือนกับปีที่แล้ว ทีมของเราเนี่ยเป็นทีมที่เต็มไปด้วยนักเตะอายุน้อย เราต้องมีความฝันที่ยิ่งใหญ่ ทำไม เราถึงไม่คิดว่าเราจะคว้าแชมป์ได้ในทุกๆรายการนั่นคือความคาดหวังของเราแล้วส่วนกับทีมชาติสเปนนะผมก็คาดหวังว่าเราจะทำได้ดีในศึกฟุตบอลโลกปี 2026 ด้วยเช่นเดียวกัน นะครับคือแฟนทีมชาติสเปน ควรจะดีใจนะกับการที่นิโก้ย้ายมาบาร์ซ่าเพราะผมมองแบบนี้ว่าถ้าเกิดได้เล่นด้วยกันในสโมสรนะพอไปอยู่กับทีมชาติ มันก็จะแบบ เจลเป็นเนื้อเดียวกันนะผมว่าความสัมพันธ์พอมันดีแล้วอ่ะผลงานในสนามมันก็จะออกมาดีด้วย นะไม่แน่มันอาจจะส่งผลกับสเปนในเวทีระดับนานาชาติได้เช่นเดียวกัน นะครับอ่ะนี่คืออัปเดตล่าสุดของนิโก้วิลเลียมส์ นะเมื่อวานเรายังแบบ มีความกังวลใจแต่พอฟังข่าวในวันนี้แล้วถ้าเกิดเป็นไปตามที่สื่อรายงานจริงๆก็อุ่นใจได้นะครับคิดว่าดีลนี้ก็ไม่น่าจะมี พลิกล็อกเกิดขึ้นนะยกเว้นแบบในท้ายที่สุด ดีลมันแบบ ล่มจริงๆอ่ะนะแต่ผมว่า อาจจะให้เปอร์เซ็นต์เพิ่มด้วยจากที่เคยให้ไว้แบบ80เนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้นมาเป็นสัก 85 นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่มันน่าจะเชื่อมโยงกัน นะก็คือทางฝั่งบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยเขาเหมือนเขาจะเริ่มถอดใจในดีลของนิโก้วิลเลียมส์แล้วนะครับเพราะว่าทางฟลอเรียนแพทเทนแบกสายข่าวของสกายเยอรมันเนี่ยได้บอกว่า บาเยิร์นครับทำการติดต่อไปหาหลุยส์ดิอาซนะเมื่อวานที่ผ่านมา เพื่อสอบถามความเป็นไปได้แล้วก็ความตั้งใจในการดึงมาร่วมทีมนะครับตอนนี้เนี่ยบอร์ดบริหารของบาเยิร์นมองว่าดิอาซเป็นหนึ่งในแคนดิเดตการเสริมทัพตำแหน่งปีกซ้าย นะแล้วก็ คาดว่าน่าจะมีการยื่นข้อเสนอให้กับลิเวอร์พูลเร็วๆนี้คือถ้ายิ่งบาเยิร์นปิดดิวดิอาซได้อะผมว่ายังไงบาร์ซ่าก็ต้องเอานิโก้ เพราะไม่อย่างนั้นอ่ะมันไม่เหลือตัวเลือกแล้วดิอาซจริงๆคือตัวเลือกหนึ่งของบาร์ซ่า นะแต่ตอนนี้เนี่ยมันกลายมาเป็นนิโก้คือถ้าพลาดนิโก้แล้วไม่ได้ดิอาซอีกเนี่ยโอ้โหมันจะต้อง ไปตัวเลือก3ตัวเลือก4แล้วนะ แล้วบาเยิร์นเขาก็มองมาคัสแรดฟอร์ดเอาไว้เป็นแบบตัวเผื่อเลือกด้วยเช่นเดียวกัน ครับ มาดูดีลขาออกกันหน่อยนะก็อันซูฟาติครับย้ายไปอยู่กับ AS โมนาโกเรียบร้อยก่อนย้ายนะเขาได้มีการต่อสัญญาฉบับใหม่กับบาร์ซ่าออกไปจนถึงปี 2028 ครับต่อเพิ่มเติมอีก 1 ปีเพื่อ เฉลี่ยเกลี่ยเรื่องของ เงินค่าเหนื่อยนะทำให้บาร์ซ่าเนี่ยจ่ายน้อยลงเพราะว่าในดีลการยืมตัวนี้เนี่ยบาร์ซ่าจะช่วยโมนาโกจ่ายค่าเหนื่อย 50% นะเป็นการแบ่งจ่าย 50-50 แต่ว่า เหมือนกับพอหารออกมาแล้วเนี่ยเหลือประมาณสักปีละ4 ล้านยูโรมั้งที่บาร์ซ่าต้องจ่ายนะก็ไม่ใช่ตัวเลขที่เยอะอะไรนะครับก็เป็นการช่วยลด ภาระเรื่องค่าเหนื่อยด้วยเพราะว่าจากที่เคยจ่ายให้ฟาติสัปดาห์ละ 250,000 ตอนนี้มันก็ลดลงมาเหลือประมาณสัก 8-9 หมื่น นะครับอ่ะ แล้วก็ฟาติเนี่ยจะใส่เบอร์ 31 ลงเล่นให้กับทางโมนาโกก็เป็นเบอร์แรกเลยนะครับที่เขาใส่กับทีมเยาวชนขึ้นมาเล่นให้กับบาร์ซ่า นี่หลายคนบอกว่าสีหน้าไม่ค่อยดีคือผมว่าก็ปกติแหละ นะครับสีหน้าปกติ นะไม่ ได้ว่าแย่หรืออะไร ก็ขอให้เรียกความมั่นใจนะครับมีออปชั่นเซ็นถาวรเนี่ย11 ล้านยูโร แบบไม่บังคับเซ็นนะ แล้วถ้าเกิดว่าโมนาโกประทับใจยอมเซ็นจริงๆเนี่ยบาร์ซ่ามีออปชั่นซื้อกลับได้23 ล้านยูโร คือเราก็ต้องเชียร์ให้เขาโชว์ฟอร์มให้ดีแหละนะเพราะว่ามันก็จะเป็นผลบวกกับสโมสรด้วย <coughs> ดีลนี้ก็น่าจะ มี ผลต่อ นะทางฝั่งการลงทะเบียนกับนิโก้วิลเลียมส์โดยตรง นะครับ โนอาดาวิชครับอำลาแล้วนะก็ไปอยู่กับทางสตุตการ์ดเป็นที่เรียบร้อยอย่างเป็นทางการนะเปิดตัวแล้วน้องก็โพสต์ขอบคุณบาร์ซ่านะครับ ก็เป็นเวลา2 ปีเขามาตั้งแต่อายุ16นะตอนนี้เขา18เล่นกับทีมสำรองนะเขาก็บอกว่าเขาเข้าใจว่าเขาเนี่ยมาในช่วงเวลาที่แบบยากลำบาก นะเข้าใจได้ก็ไม่ได้เล่นให้กับทีมชุดใหญ่เลยนะน่าเสียดายตรงจุดนี้แต่ก็เขาก็บอกว่าก็ถือว่าเป็นประสบการณ์อันล้ำค่านะได้มาได้ลงทำการฝึกซ้อมกับนักเตะทีมชุดใหญ่ของบาร์ซ่าได้ช่วยทีมสำรองนู่นนี่นั่นก็ขอให้โชคดีนะครับดีลนี้เนี่ยผมพยายามไปดูข้อมูลแล้วยังไม่มีสื่อไหนระบุว่าบาร์ซ่ามีออปชั่นซื้อกลับหรือเปล่า นะเดี๋ยวอาจจะต้องรออีกสักหน่อยหนึ่ง นะครับเป็นการขายแบบถาวร นะเป็นการปล่อยแบบถาวรเลยค่าตัวอยู่ที่ประมาณสัก3 ล้านถึง4 ล้านยูโร นะรอติดตามแล้วกันถ้าเกิดฟอร์มกับสตุตการ์ดเขาแบบเปรี้ยงป้างขึ้นมาจริงๆเนี่ยก็ไม่แน่อาจจะได้มีโอกาสดึงกลับมานะครับ แล้วก็ปาโบตอเลโอ้โหเนื้อหอมมาก นะก็มาเตโอโมเรโตครับบอกว่า มีอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมกับมักเซยครับที่เข้ามาร่วมวงด้วย นะตอนนี้เนี่ยก็เท่ากับจะมีมายอร์กาอาแจ็กซ์แล้วก็มักเซย นะซึ่ง มันยิ่งทำให้มายอร์กาโอกาสลดน้อยลงครับเพราะว่าทั้งอาแจ็กซ์ทั้งมักเซยเนี่ยเขาได้เล่นในฟุตบอลยุโรปนะมันก็จะเป็นเหตุผลที่ช่วยดึงดูดปาโบตอเลมากยิ่งขึ้นนะทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับน้องแล้วว่าจะเลือกไปทีมไหนบาร์ซ่าเปิดโอกาสให้ตอเลได้เลือกอย่างอิสระเลยนะครับว่าเขาจะเลือกย้ายไปอยู่กับทีมไหนผมว่าอาแจ็กก็ดีนะ เพราะว่าโครงสร้างมันก็ไม่ได้หนีกับบาร์ซ่ามากอาจจะเหมาะกับตัวน้องก็เป็นไปได้ สปอร์ตบิลครับสื่อเยอรมันบอกว่าชาบีซีมอน นะก็ เตรียม จะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แหละคือเขาไม่อยากจะอยู่กับเอเบไลซิกต่อไปแล้วนะปีก่อนเขาไปเล่นยืมตัว กับทางปารีสแซงต์แชร์กแมงนะแต่ว่าปีนี้เขากลับมาแล้วนะก็บิลบอกว่าความฝันของน้องเนี่ยคือการเล่นให้กับบาร์ซ่า นะผลงานปีก่อนก็ถือว่าใช้ได้ครับ11ประตูกับ8แอสซิสต์ นะ ก็ คือค่าตัวแพงนะตามข่าวบอกว่าชาบีซีมอนเนี่ยค่าตัวอยู่ที่ประมาณสัก 60-70 ล้านยูโร คือถ้าบาร์ซ่าไปจ่ายในดีลของนิโก้แล้วเนี่ยผมว่าชาบีซีมอนไม่น่าจะเกิดขึ้นก็เองเลือกย้ายออกไปเองอะไอ้น้องตอนนั้นน่ะ นะครับ ผมว่า อาจจะเหมาะกับทีมในพรีเมียร์ลีกนะเพราะเขาเล่นได้หลายตำแหน่งอะเล่นปีกซ้ายได้เล่นกลางรุกได้คือบาร์ซ่ามีทั้งโอโม่แล้วนะมีราฟินญาอีกเฟมินโลเปสก็อยากอยู่ต่อนะแล้วไหนจะเอานิโก้วิลเลียมมานะชาบีซีมอนนี่โอกาสแทบจะมองไม่เห็นทางเลย ปิดท้ายข่าวกันหน่อยที่ลามีนยามาลนะครับก็เป็นการรายงานจากเคราร์ดโรเมโรนะบอกว่าน้องเนี่ย ได้มีการขอให้สโมสรครับ delay การประกาศสวมเสื้อเบอร์10ออกไปก่อนนะจนกว่าจะถึงวันเกิดของเขานะอยากจะให้อายุครบ18ปีในวันที่13กรกฎาคมนี้ นะแล้วก็เสื้อฤดูกาลใหม่เนี่ยตอนนี้วางขายที่สเปนแล้วนะครับเมื่อวานใครทันบ้างช่วงประมาณสัก3 ทุ่ม 4 ทุ่ม ผมเนี่ยโพสต์ลงในเพจนะถ่ายแบบนิดเดียวเองนะ แม่งโทรมาหาผมเลยบอกว่าพี่ขวัญครับช่วยลบก่อนนะครับ คือผมก็คิดว่าแบบ มันจะวางขายวันนี้บ้านเราวางขายวันนี้นะ วันนี้อย่างเป็นทางการวางวันนี้นะครับในอาลิทุกสาขา รีบซื้อนะเดี๋ยวเหมือนซ้ำรอยกับปีที่แล้วซื้อไม่ทันนะบอกก่อนเดี๋ยวจะมาเสียดายนะครับโทรศัพท์มานี่พี่ช่วยลบหน่อยนะครับยังลงไม่ได้ <laughs> กูเกือบละ นะกูนี่ชอบ spoil ไม่รู้เรื่องนะครับนะผมบอกเลยว่าตัวจริงสวยกว่าในภาพ ผมมีอยู่แล้วเนี่ยวางอยู่ข้างๆเนี่ยแต่อยากให้ดูไม่ได้ นะครับอ่ะนี่คือข่าวสารในวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามฝากสปอนเซอร์ทุกเจ้าด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมเจนันนะบริษัทเจนันเกมมิ่งนะครับใครที่อยากจะเติมเกมอยากจะซื้อขาย ID เกมนะก็ติดต่อหาเจนันได้นี่เจนันนี่เข้ามาเป็นสปอนทั้งของผมแล้วก็ทั้งของพรามไทม์ด้วยนะครับต้องขอบพระคุณมากๆเลยเราไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ